เราจะกล่าวถึงปฏิจจสุปบาทสายดับ ได้ความจางคลายดับไม่เหลืออวิชชาทำให้สังขารดับ อวิชชาในที่นี้ สิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนก็คือ ระหว่างลมหายใจนั้นก็คือนิโรธ เราหายใจเข้า เราระลึก รู้ถึงลมหายใจเข้าก็คือ อานาปานสติ มรรคแปดข้อย่อเหลือหนึ่ง ระลึกถึงลมหายใจเข้า เกิด ระลึกถึงลมหายใจออก แล้ว ก็จางคาย ก็คือ ดวงจิต ที่เกาะ ลมหายใจ ออกก็จางคาย ตามลมหายใจ ดับไม่เหลือ อวิชชา ก็คือรู้ระหว่างลมหายใจ ก็คือนิโรธ อริยสัจสี่ข้อที่สาม ส่วนทุกข์ก็คือ สังคตะทั้งระบบคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏตั้งอยู่ปรากฏการอื่นๆส่วนสมุทัยหายใจเข้าเกิด อันนี้เหตุเกิดทุกข์ ลมหายใจออก แล้วก็ดับอันนี้ก็คือนิโรธ อันนี้เรารู้แล้ว ก็ทำให้ อวิชชานั้น จางคายดับไม่เหลือก็ทำให้การคิดปรุงแต่ง ก็ดับไปด้วย เมื่อความคิดปรุงแต่งดับ การรับรู้ รูปนามดินน้ำไฟลม เวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณก็ดับ อันนี้คือ ความหมายในปฏิจจสุปบาทสายดับ